สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของพวกคุณในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ สถานการณ์ชีวิตของพวกคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอห้าใบค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ดูก่อนนะคะ อ๋อ บาง บางคนมี มีคนถามปิ่นนะคะว่าบางทีอะดูแบบ แบบราศีตามตะวันตกแล้วไม่ตรง แต่ว่าถ้าดูแบบไทยตรงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกฟังดูได้นะคะ ก็คือว่าถ้าฟังกับราศีไหนแล้วรู้สึกว่าเออสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบมันตรงอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ คุณก็สามารถฟังคลิปราศีนั้นได้ เพราะว่าบางคนน่ะไม่แน่คุณอาจจะมีพวกแบบดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนาอะไรอย่างนี้อยู่ในราศีอื่นๆด้วยก็เป็นไปได้นะคะ อืม อ่ะ เดือนที่แล้วนะคะ ปิ่นมองว่าคนโสดชาวราศีตุลเนี่ย คุณน่าจะเป็นประเภทที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีตุลคุณอาจจะแบบเป็นคนที่เหมือนเป็นพิมพ์นิยมหรือว่าเป็นไทยหรือว่ามี character อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะฮอตฮิตขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ คือปิ่นรู้สึกว่าด้วยความที่คุณฮอตฮิตนี่แหละ มันมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบว่าน้อยกว่าคุณก็ได้ อะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้นะคะ คือถามว่าปิ่นคิดว่าเขาคนนั้นที่เข้ามาสนใจคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่เป็นคนใหม่ๆนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะใช่คนเก่าๆนะคะ ที่เข้ามาจากหน้าไพ่เนาะ เออเหมือนพอมีคนเข้ามาสนใจคุณปุ๊บเนี่ย อยู่ดีๆคุณก็รู้สึกเครียดขึ้นมานะคะ <laughs> ชาวราศีตุล <laughs> คุณเป็นประเภทที่แบบว่า คือหมายความว่ายังไงดี หมายถึงว่า อ่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาชอบคุณจริงๆในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆก็จริงที่จะเข้ามาหาคุณ แต่ถามว่าตัวคุณน่ะอยากที่จะ take action หรือว่าอยากจะทำความรู้จักพูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ตอนนี้คุณยังอยู่ในโหมดนิ่งๆแบบนี้อยู่นะคะ คือคุณอาจจะตัวคุณเองในตอนเดือนที่ผ่านมา คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะพัฒนาหรือว่ายังไม่อยากจะ take action ลงแรงลงทุนอะไรในความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามานัก เพราะว่าคุณมีความกลัว คุณมีความกลัว คุณมีความกังวลนะคะว่า เออ ถ้าทำไปแล้วแบบมันไม่เป็นไปอย่างที่เราลงทุนลงแรงไปเนี่ย มันก็คงแย่เหมือนกันแหละ อะไรประมาณนี้ ตัวคุณเองก็เลยอยู่ในโหมดที่ว่า เอ่อ คุณ ใช้แบบ คุณใช้เวลาในการที่จะรอดูคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอยู่อะค่ะ อืม คือคุณยังแบบ คุณยังอยากที่จะใช้เวลา ดูคนเหล่านั้นต่อไปอยู่ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ อืม เป็นฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีตุลในช่วงเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนธันวาคมนี้ดวงความรักของชาวราศีตุลเนี่ยคุณจะเป็นยังไงบ้าง ขอห้าใบค่ะ Knight of Cup ตอนนี้ปิ่นเปิดรับดูดวงปกติแล้วนะคะ ก็ แอด ไลน์ ไอ ดี Lady Fortune Tarot มาสอบถามกันก่อนได้นะคะ แต่ว่ารอคิวนิดนึงเนาะช่วงนี้ เพราะว่าปิ่นไม่ได้รับลูกดวงแค่ใน ไลน์ ทางเดียวนะคะ ปิ่นยังมีในแอป A ดวง แล้วก็ใน Twitter ที่เป็นลูกค้าขาประจำใน Twitter เป็นน้องๆนักเรียนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ อ่ะ เอ่อ ขอขยายหน่อยค่ะว่า The Lover คืออะไร ชาวราศีตุลคะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย เอาตรงๆนะ ถ้าคุณแบบ เดือนที่ผ่านมาน่ะ มีคนเข้ามาหาคุณหลายคนอะไรอย่างเงี้ย เดือนเนี้ยรู้สึกว่าก็ยังจะมีเข้ามาหาคุณอยู่ดี แต่รอบเนี้ย เดือนธันวาคมเนี้ย อาจจะมีเข้ามาค่อนข้างหลายคนนะคะ มีทางเลือกมีตัวเลือกเข้ามาหลายคน แล้วทีเนี้ย เออ คือพูดว่ายังไงดีอะ มีโอกาส อ่า มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชาวราศีตุลที่เป็นคนโสด คุณเคยมีคนคุยเก่าหรือว่าแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่คนเก่าๆในชีวิตคุณเนี่ยจะเข้ามาหา เออ มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เคยจากคุณไป เป็นคนที่เทคุณไป หรือว่าจบความสัมพันธ์กันไปนั่นเองนะคะ แต่ทีเนี้ย เออ ปิ่นรู้สึกว่า ตัวคุณเองอะ คุณค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่ามีคนเก่าๆกลับมานะคะ แต่ดูเหมือน คือคนเก่าๆของคุณเนี่ย เขาก็จะพยายามที่จะส่งข้อความหาคุณ พยายามที่จะ take action ในการเข้าหาคุณ พยายามจะเอาความรักมามอบ มาเสนอให้คุณอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นภาวะที่คุณรู้สึกว่า มัน มันยุ่งยากอะ คือถ้าความสัมพันธ์เก่าๆเคยจบกันไป เพราะว่ามันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่าง หรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันทะเลาะกันเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เดี๋ยวมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมแน่ๆเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเลยเป็นภาวะที่ตัวคุณเนี่ย อืม คุณน่าจะอยู่ในโหมดที่ใช้ความคิดเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะคะ หรือ เอ่อ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีคนเก่าๆในชีวิตเนี่ย นั่นแหละค่ะที่บอกไปว่าจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่เขาอยู่ทางไกล เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะได้เจอกันจากการทำงานก็เป็นไปได้เช่นกัน อืม เขาก็ คนที่เข้ามาหาคุณที่เป็นคนใหม่ๆเนี่ย เขาจะพยายาม take action เข้าหาคุณอย่างเต็มที่แหละ แต่ว่า ดูเหมือนว่าอาจจะมีปัญหาอะไรหลายอย่างอยู่ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยก็เป็นไปได้นะคะ คุณเลยยังรู้สึกว่าเออการจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครในช่วงเดือนธันวาคมนี้มันยังดูเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายสำหรับตัวคุณอยู่นั่นเอง อ่ะ มาดูคำแนะนำนะคะจาก Magic Unicorn คุณได้อะไร คุณได้เป็น Access your gift นะคะ ก็คือ Explore your treasure chest accept who you truly are นะคะ ก็ชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอใครก็ตามนะคะ หรือว่าคุณจะคบหาพูดคุยกับใครก็ตามเนี่ย จงอย่าลืมที่จะแสดงความเป็นตัวตนของคุณออกไป อย่าลืมว่าตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนยังไง เป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามาพยายามบอกให้คุณเปลี่ยนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วคุณก็เปลี่ยนไปเนี่ย คือ อย่าพยายามเปลี่ยนตัวตนในแบบที่มันไม่ใช่ตัวของคุณนะคะ ให้ระวังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วก็ อ่ะ มันเป็นช่วงเวลาแล้วแหละที่คุณอาจจะ ได้เจอกับคนดีๆ ได้เจอกับความสัมพันธ์ดีๆ ในช่วงธันวาคมนี้นะคะ แต่ก็อย่าลืม อย่าลืมที่จะ นึกถึง นึกถึงปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตด้วยเหมือนกันว่าอะไรปัญหาอะไรที่มันส่งผลต่อการที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคน คนที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องการงานที่แบบอ่ะถ้าคุณการงานเยอะคุณก็อาจจะต้องพยายามรีบเคลียร์ให้เสร็จ ถ้าหากว่าคุณน่ะอยากจะมีเวลามาพูดคุยหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามานั่นเองนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับของขวัญหรือว่าความสัมพันธ์ดีๆในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ คนโสดราศีตุล เดี๋ยวไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนคุยเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง จากหน้าไพ่ที่เปิดออกมานะคะ ปิ่นรู้สึกว่าคือตัวคุณเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกับคนคุยของคุณเนี่ยในแบบที่ลักษณะการแบบเป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นคนรู้จักกันอะไรอย่างนี้นะคะ น่าจะยังไม่ได้มีการพัฒนาอะไรมากมายนะ เป็น เป็นการพูดคุยในระดับเชิงแบบเป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยคุณอาจจะ คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วทีเนี้ยคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย แล้วทีนี้นะคะ คือ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นคนทางไกลก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอะไรค่อนข้างแตกต่างจากตัวคุณหลายๆอย่าง เช่นนิสัยทัศนคติ ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ เออ แล้วทีเนี้ยคือการพูดคุยของพวกคุณน่ะ อยู่ดีๆก็มีการเดินจากกันไปนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ใครเป็นคนเทใครนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา อาจจะเป็นลักษณะของการ ด้วยความที่แบบ หรือถ้าคุณยังไม่ได้จบกันน่ะ เขาอาจจะอยู่ดีๆก็เงียบหายไป หรือว่าหายเข้าถ้ำไปแบบที่คุณงงนะคะว่า เอ๊ะ ตกลงนี่ มันจบกับฉันหรือยังอะไรประมาณนี้อะค่ะ แล้วคุณยังรอดูเหมือนกันนะ คุณยังรอดูว่าเขาอะ จะกลับมา take action หรือจะติดต่ออะไรกลับมาไหม <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เออ แล้วทีเนี้ย แต่อีกกรณีหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า พวกคุณเนี่ยอาจจะเป็น คุณอาจจะเคยคุยกันมาก่อนก็ได้ หรือคุณอาจจะเคยเป็นคนคุยเก่า เป็นแฟนเก่ากัน แล้วกลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งเนี่ย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะคะ เออ แล้วทีเนี้ย คือการที่ เอ่อ มีเขา การที่เขาน่าจะเงียบหายไปอะไรประมาณเนี้ย อืม บางอีกกรณีหนึ่งเนี่ย ก็คือว่าพอเงียบหายไปปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะได้รับรู้ว่าเขาอะไปมีตัวเลือกใหม่ๆ หรือว่าไปจีบคนอื่น ไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ไปทำให้ความสัมพันธ์มันยุ่งยากจนกลายเป็นแบบดูเหมือนเป็น เป็นรักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวคุณ คุณก็ไม่ได้โอเคที่จะต้องไป แน่นอนล่ะค่ะว่า ราศีตุลคุณไม่ได้โอเคกับการที่จะต้องไปเป็นรักสามเศร้า หรือว่าไปเป็นความสัมพันธ์ซ้อนกับใครอะไรประมาณนี้นะคะ เออ ไม่แน่ใจนะคะว่าพวกคุณเนี่ยได้มีการติดต่อสื่อสารกันหรือเปล่านะในช่วงที่ผ่านมา แต่ดูทรงแล้วก็คือน่าจะเงียบเงียบกันไปนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ในช่วงเดือนที่แล้วนั่นเอง อืม อ่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อ่ะ มีเพจออฟเพนตะเข้ามาอีกแล้ว <laughs> อ่า สี่เหรียญ สี่เหรียญ มีแต่ไพ่เหรียญเหรียญทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ อ่า Six of Swords ค่อนข้างชัดเจนนะคะ Six of Swords นี่สำหรับปิ่นคือเป็นไพ่ที่แบบว่าถ้าไม่ใช่ว่า Move on ไปเลยก็เป็นแบบ เป็นฟีลลิ่งของการที่สถานการณ์ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะคะว่า Six of Swords เนี่ยคือเป็นไปในทิศทางไหนหรอคะ ว้าว แล้วทำไมต้องทำไมต้อง acting เลิศ <laughs> อ่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ปิ่นมองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย คือ ตัวเอาเอาเอาตรงๆนะ ตอนแรกๆอ่ะในในเดือนธันวาคมเนี้ย คุณจะหาวิธีพยายามที่จะพูดคุยหรือประนีประนอมอะไรกับเขานั่นแหละในเรื่องความสัมพันธ์นี้ แต่ทีนี้ถ้าคุณพยายาม บางคนอ่ะ คุณอาจจะลองทัก ถ้าเขาเงียบหายเข้าป่า คุณอาจจะลองทักไปก่อนว่า เธอเป็นยังไงบ้าง งานยุ่งไหม สบายดีหรือเปล่า เรียนหนักหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมีการลองเซิร์ฟเซิร์ฟนะคะ แบบทักไป ไปแบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยคือปิ่นไม่ทราบนะคะว่าเขาอาจ มันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาอ่ะอาจจะไม่ได้ตอบข้อความของคุณ หรือว่าไม่ response นะคะ ก็คือไม่มีการตอบกลับตอบรับอะไรในสิ่งที่คุณ ทักไป หรือว่าพยายามที่จะทำให้ดูเหมือนเป็นการ compromise ในความสัมพันธ์ก็คือการประนีประนอมว่าเหมือนเออที่ผ่านมาเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อไปได้อันเนี้ย แต่ทีเนี้ยพอคุณไม่ได้รับการ response ก็คือไม่ได้รับการตอบกลับจากเขา หรือว่าการ take action ใดๆปุ๊บเนี่ย มันมีเกณฑ์สูงมากๆที่คุณจะรู้สึกว่า โอเคละ เขาอะคงเป็นแบบพ่อหนุ่มเจ้าเสน่ห์อะไรประมาณเนี้ย แม่สาวเจ้าเสน่ห์อะไรก็บลาบลาว่าไปนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า โอเค คุณมาถึงจุดที่ว่าคุณพยายามที่จะประนีประนอมแล้ว แต่ว่า สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้โอเค หรือว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณในการจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันจะเป็น feeling ที่ตัวคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆ แล้วคุณคุณเครียดมากๆนะ ช่วงช่วงต้นเดือนปิ่นว่าปิ่นคิดว่าคุณน่าจะเครียดมากๆนะคะ จนคุณรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว คุณจะไปแล้ว นะคะ มีแนวโน้มสูงที่ราศีตุลเนี่ย คุณจะ move on จากความสัมพันธ์นี้ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ พอคุณ move on ปุ๊บเนี่ย เชื่อเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อหนุ่มคนนั้นแม่สาวคนนั้นนะคะ เขาก็จะ กลับมาหาคุณ อย่างนี้นะคะ อืม เขาจะมีการ ถ้าถ้าถ้าพอเขารู้ว่าคุณ move on จากเขาปุ๊บเนี่ย เขาจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณทันที หรือว่าหลังจากที่เขาได้รู้ว่าคุณ move on แล้วไม่นานอะไรประมาณนี้เขาจะมีการติดต่อคุณกลับมา หรือว่าพยายามที่จะส่งข้อความมาหากลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เป็น feeling ประมาณนี้นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม เดี๋ยวมาดูคำแนะนำกันว่า เอ่อ คุณได้อะไรบ้าง คุณได้เป็น new opportunity นะคะ ก็คือ อะไรเนี่ย declutter your life Glimpse a magical doorway นะคะ อ่ะ พูดตรงๆแบบโลกไม่สวยแนะนำกันจากตรงๆเลยก็คือว่า ถ้าที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่มันไม่ได้มีดีอะไรเลย มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกได้รับความรัก ได้รับการเอาใจใส่ ได้ถูกเติมเต็มปุ๊บเนี่ย แล้วที่ผ่านมาคือเขาก็ไม่เคยชัดเจนกับคุณ ไม่เคยที่จะใส่ใจหรือว่าแยแสความรู้สึกของคุณนะคะ New opportunity นะคะ ถ้าคุณ move on ออกมาเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ ที่มันดีต่อชีวิตของคุณมากกว่านี้อะค่ะ คุณอาจจะได้เจอคนใหม่ๆก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องรู้สึกว่าเราอะต้องเอาตัวเราไปผูกไว้กับความรักความสัมพันธ์เสมอไปก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้เจองานอดิเรกใหม่ เจอมุมมองความคิดใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ ก็เนี่ยไพ่ก็บอกนะคะว่าอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตเนี่ยตัดได้ก็ตัดไปละกันเนาะชาวราศีตุลขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของพวกคุณนะคะว่าคุณจะเลือกไปทางไหนเพราะว่าไพ่เนี่ยก็เป็นแค่การไกด์ไลน์แนะนำเท่านั้นแหละเนาะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเนี่ยในช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะคือปิ่นรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ของ การที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆในความสัมพันธ์นี้ เอ่อแล้วอีกอย่างนะคะก็คือความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยปิ่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณได้มีการพูดคุยกันหรือเปล่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือคุณอาจจะต่างคนต่างเงียบใส่กันก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่า เอ่อ บางคนถ้าคุณแต่งงานกันแล้วหรือว่าเป็นครอบครัวมีลูกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นลักษณะของการที่เอ่อคู่ของคุณเนี่ยเขาไปมีมือที่สามนะคะ หรือ อาจจะเป็นภาวะที่เขาอาจจะไม่ได้มีมือที่สามแต่ว่าเขาไปติดเพื่อนติดสังสรรค์อะไรอย่างนี้ก็ได้จนลืมที่จะใส่ใจคุณน่ะนะคะแล้วทีเนี้ยคุณน่ะ คุณคุณมีความหวังคุณคุณดูมีความหวังนะว่า เอ่อ ความสัมพันธ์น่ะมันจะดีขึ้น หรือเขาอ่ะจะกลับมาหาคุณหรือเขาจะเลิกจากมือที่สามอะไรทั้งหมดที่มีมาแต่ทีเนี้ย มันเป็นลักษณะของการที่ว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็ยังทำเป็นแบบ เรื่อยๆอะค่ะคือเขาไม่ได้จริงจังในการที่จะแบบต้องไปตัดความสัมพันธ์กับคนนู้นคนนี้ที่เป็นมือที่สามอะไรอย่างนี้อะค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอหรือว่า ฉันเนี่ย จะ move on ไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง ไปใช้ชีวิตใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆดีไหม แต่ในใจคุณน่ะ คือคุณก็ยังรู้สึกรักเขาอยู่นั่นเองนะคะ มันเลยเป็นภาวะที่ ตัวคุณน่ะ ยังอยู่ในสภาวะที่ดูอึมครึมอยู่ในช่วงเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เอ่อ เป็นประมาณนี้นะคะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วง ในช่วงไหน ในช่วงเดือน ธันวาคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า มาดูกันห้าใบ อืม คุณได้ Page of Cup The Moon ออกมาอีกแล้วนะคะ The Chariot มีแนวโน้มสูงมากเลยนะเนี่ยที่แบบคู่ของคุณจะเป็นคนที่เกิดในราศีกรกฎหรือว่าเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ปิ่นก็อ่านไปตามหน้าไพ่เฉยๆ อ่าฮะ Page of Cup The Chariot คืออะไรคะ ขอ ขอ ขอดูหน่อย The Chariot สามใบ ช่วงนี้ปิ่นกำลังกลับมาติดซีรีส์เกาหลีอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ปิ่นรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยน่าจะมีการพยายามที่จะเหมือน พยายามที่จะ คุยกับเขาหรือบอกเขาพยายามที่คุณคุณน่าจะพยายามที่จะ เหมือนประคองความสัมพันธ์นี้ไว้อะค่ะ เออ แต่ทีเนี้ยการที่คุณจะพยายาม compromise หรือว่าทำให้เหมือนแบบว่า เออ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นอะแบบถ้าเธอกลับมาฉันก็โอเคที่จะไม่ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับปัญหาที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบให้มันจบก็จบไปอะไรประมาณเนี้ย คุณน่าจะพยายามพูดคุยกับเขาประมาณนี้ในช่วงเดือนธันวาคม แต่ทีนี้คุณจะได้ความเงียบเป็นคำตอบ <laughs> คุณจะได้ความเงียบเป็นคำตอบนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะดูที่ไม่เลือกอะไรหรือว่าไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนั่นเอง แล้วมันจะเป็นภาวะที่คุณรู้สึกว่า อือหือ ความหวัง ความหวังของฉันคงแบบ เป็นไปได้ยากแล้วแหละ ที่อะไรอะไรเนี่ยมันจะกลับมาดีเหมือนเดิมประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยคุณน่ะ ในเดือนธันวาคมเนี้ยคุณจะค่อนข้างรู้สึกได้ว่าคุณสามารถที่จะมีความสุข ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เออ คุณ คุณจะรู้สึกว่า อ๋อ ไม่จำเป็นต้องมีเขา ฉันก็มีความสุขได้ อยู่ดีๆ คุณจะรู้สึกแบบนี้ในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วมีภาว มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่คุณน่ะจะ move on จากความสัมพันธ์นี้ออกมานะคะ คุณอาจจะถอยออกมาก่อน เพื่อที่ไปใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตของตัวคุณเองก็เป็นไปได้ค่ะ อืม คุณจะค่อนข้างตัดสินใจเด็ดขาดมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ถ้าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณยังไม่รู้ว่าคุณควรจะต้อง move on หรือต้องรออะไรต่อไป หรือควรต้องทำยังไงเนี่ย เดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะตัดสินใจได้นะคะว่าคุณจะเลือกทางไหนของชีวิตนั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำกัน คุณได้เป็น enter the magic นะคะ ก็คือ live in now live in the now แล้วก็ seize the moment นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า แน่นอนแหละ คุณควรจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่คุณได้เห็นว่ามันคืออะไรนะคะ อยู่กับเหมือนแบบอะไรนะ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน อะไรประมาณนี้อะค่ะ ก็คือเออถ้าความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีอะ คุณก็ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์มันมันไม่ดี หรือมันยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ไม่ดีเลย แต่ยังมีความหวังอยู่ว่าโอ๊ยเขาจะต้องกลับมารักเราคนเดียว ทั้งๆที่แบบเขาอาจจะแบบเตลิดเปิดเปิงไปแบบว่าไกลสุดลูกหูลูกตาจนเกินจะแบบว่าคว้าเขากลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงที่คุณสามารถรับรู้ได้ในตอนปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดต่อตัวคุณเอง แล้วมันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง มันจะทำให้คุณพูดยังไงดี คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมที่บอกว่าไม่คาดหวังเท่ากับไม่เสียใจอะค่ะ อืม ลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูบ้างนะคะ อะไรที่ดีต่อตัวคุณเองเนี่ย คุณก็จงเลือกทางนั้นเนาะ เอาที่คุณทำหรือว่าคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณเป็นตัวของตัวเองได้ และคุณมีความสุข เลือกแค่ทางนั้นก็พอนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ย้ำว่าเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นฟังอย่างมีสติและวิจารณญาณเนาะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของช่องปิ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี Lady Fortune Tarot มาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ไม่กัดนะคะ ไม่ดูก็ไม่กัดนะคะ แต่มาถามก่อนได้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากๆ สวัสดีค่ะ